สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมหัวตำรวจไซเรนนะคะผมก็เป็นมือใหม่สำหรับการเล่น Roblox ก็ถ้าผิดพลาดใดๆยังไงก็ช่วยแนะนำทางคอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วก็ช่วยติดตามด้วยนะสำหรับใครที่ติดตามแล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ฝากกด ติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันเลยก็คอมก็อาจจะค้างๆนะเพราะว่าอ่าเน็ตที่บ้านไม่ค่อยดีนะครับ โอเคพอเข้ามาเอ๊ะ เอ๊ะ ฉันเห็นอะไรแวบๆนะ เอา ที่นี่ไม่มีที่กดชักโครกหรือไงฟ้า โอเคทุกคนไม่เป็นไรก็ขออภัยมากด้วยนะคะขออภัยอย่างแรงเลยนะคะที่พูดคำหยาบ ก็ อย่างที่บอกไปเนอะเป็นมือใหม่ใช่เป็นมือใหม่ เช็คกระโดดชุบเฮ้ย ลองเดินไปหาดูดิมันจะเกิดอะไรขึ้น อะไรอ่ะหนึ่งทับยี่สิบ pushing โอเคทุกคนเอาเป็นว่าเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแล้วกันนะว่าเอ่อ คะแนนภาษาอังกฤษแล้วก็ยิ่งไม่ค่อยดีๆอยู่ โอเค โอเคในมุมมองของเรามันก็จะแบบมันก็จะยากเหมือนกันนะโอเคเหยียบเรียบร้อยเหยียบพัมกินเรียบร้อยก็จะเป็น checkpoint ใช่ไหมน่าจะเป็น อันนี้ก็จะเป็นอ่าหนามเอาไว้เหยียบไก่ทอดไหมไม่ใช่เนาะ คงไม่ใช่แหละ โอเคครับผม ก็ถ้าใครอยากให้มันมีเสียงเพลงหรืออะไรยังไงก็สามารถเมนได้นะโอเคเดี๋ยว โอ้ขออภัยมากเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่ใส่หูฟังอยู่ก็ในขณะนี้นะก็ กรุณาก็ ก็สามารถอ่า ลดเสียงฟังเบาๆหน่อยเนาะอ่าลดเสียงเบา โอเคทุกคนรีบวิ่งเลย มันจะเกิดอะไรขึ้นไหมอ่ะ ทำไมคนนั้นต้องรีบปีนด้วยวะ มึงอย่าติดบั๊กนะโอ้ ตำรวจหัวไซเรนตามนะครับทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะทำการแกล้งเพื่อนกัน ก็จะทำการแกล้งเพื่อนกัน โอเคทุกคนอันนี้คือมันตายเองนะไม่เกี่ยวกับเรา นิดเดียวนะจะได้ไม่มีใครมาแกล้งเราได้แล้วนะคะ ไว้ แต่เราตกตอนที่เราไปเหยียบพัมคิน เนาะ เอาไม่เป็นไร เอาใหม่ได้ทำไม ทำไม โอ้ตายเหมือนกันนะครับ เอ๊ะสำถ้าทุกคนคิดว่าเอ่อ obby อันนี้นะครับ ยากหรือไม่ยากก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ โอเคไหม ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะ เราไม่รู้นะว่าเอ่อ ไอดีผู้หญิงคนนี้เขาจะแกล้งเราไหม เพราะ เราก็ไม่มั่นใจอะเนาะเออ โอเคด่านนี้ก็จะเป็น อันนี้ลิเวอร์พูล อ๋อ อันนี้ก็แกล้งได้เช่นกันนะคะ โอ้โห รู้สึกว่า เออ เลเวลนี้น่าจะแบบแกล้งผู้เล่นเกินไปแล้วไหน คุณจะแกล้งผู้เล่นเกินไปแล้วนะ โอเคไม่เป็นไรไม่ว่า เพราะ obby ก็คือ obby มันต้องมีความสนุกสนานอยู่แล้ว เปิดประตูดิ ทำไมมันเปิดไม่ได้ทุกคน ประตูนี้มันเหมือนแบบมันหนักมากเลยอะทุกคน เราจะเข้าเรายังเข้าไม่ได้เลย โอเค เข้าได้สักที อันนี้คืออะไรนะเดี๋ยวกระโดดลงมาก่อน ปีนปีนปีนอ๋อ อันนี้ก็จะเป็นบันไดนะคะ แล้วก็จะมีไฟฟ้าคอยช็อตใช่ไหม อ๋อ เข้าใจแล้ว โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องโอ้โหอีกนิดเดียวเหมือนกูลงไปตายอ่ะ เออเข้าไปดี เข้าดิ เข้าดิ โอ้โห โอเค ทุกคน ไม่ติดเดี๋ยวกูได้ไปสวรรค์ โอ้ยฉันขี้เกียจเปิดประตูอันยากเย็นอย่างนี้มากเลยอ่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เปิดได้สบายๆเลย โอเคทุกคน แต่ถ้าอยากให้เปลี่ยนทรงผมเป็นเอ่อ นี้ก็ได้นะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปเปลี่ยนให้นะ อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวอัดคลิปให้จบก่อน โอเค กลับมานี่ก่อน แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเลย อี พี สองนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมา เปลี่ยนทรงผมนะ โอเคครับผม อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ถ้าโดนก็จะ โดนฆ่าอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็อยู่เลเวลสูงสุดเลย ใช่ไหมเราอยู่เลเวลสูงสุดเลยใช่ไหมเฮ้ย เลเวลแปด ทำไมเลเวลแปดมันยากขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน เรางง ไม่ถึงตั้งเลเวลสิบเจ็ด เลเวลสอง โอเค เราต้องเดินหลบมันใช่ไหมห้ามอยู่ใกล้มันเด็ดขาดเลยใช่ไหม โอ้อีกที น่าจะเป็นนักโทษนะคะที่ถูกคุณตำรวจหัวไซเรนนะครับ จับไปทดลองอะไรบางอย่างจนทำให้พวกเขานะคะกลายเป็นปีศาจ ก็คือพิซซ่าผสมปีศาจแต่จำได้แล้วเริ่มเริ่มจำพอยต์ได้แล้วทุกคน โอเคด่านนี้ก็จะเป็นด่านแบบนี้ใช่ไหม ใครถามว่ามันสบายสบายชิวชิว เชียร์ โอ้ด่านนี้ใช่ที่พี่แป้งเล่นแล้วตายบ่อยที่สุดไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่แป้งไม่ได้ตายเลย อาจจะแทบไม่ได้ตายเลย เดี๋ยวเรามาลองสักตั้งกันค่ะทุกคนเผื่อแบบอาจจะมีแบบอะไรก็ได้ อย่างย่อมเกิดได้เสมอ เราเหมือนเห็นเงาบางอย่างก็ใช่ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลองครั้งที่สองกันถ้าครั้งที่สองตายนะก็เดี๋ยวโอเคเลย แล้วก็จะไปเล่นเอาเบียนอื่นกัน อุ๊ยชิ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 ลบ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  กระโดดค่อนข้างยากข้างยากอยู่นะพอมันจะเชือกแล้วใช่ไหมมันก็จะแบบกระโดดค่อนข้างยากมากๆก็สำหรับ อี พี นี้นะก็ขอลาลาไปก่อนนะคะผมสำหรับใครที่ ชอบ obby หรือชอบเกมอะไรแนวไหนนะคะก็สามารถมาเมนได้นะแต่ว่า อี พี นี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนก็ช่วยกันกดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะ ขอบคุณครับบ๊ายบาย